สวัสดีครับทุกคนครับพบกับอาจารย์แล้วครับวันนี้อาจารย์ก็รีบมาบอกโชคลาภทุกคนเลยนะครับทุกคนนะวันนี้เดี๋ยวอาจารย์มาสรุปสุดท้ายท้ายสุดนะครับวันนี้ตรงกับวันที่1ตุลาคมพรุ่งนี้ก็วันออกพรรษาแล้วนะครับทุกคนนะวันพรุ่งนี้ก็วันออกพรรษาแล้วนะครับพรุ่งนี้ใครก็จะไปดู บั้งไฟพญานาควันออกพรรษาขึ้น15ค่ำนะเดือน11นะว่าเดี๋ยวเรามาหาโชคหาลาภกันเลยนะครับ นะว่าจะมีโชคมีลาภอะไรยังไงกันนะครับอาจารย์มาสรุปเลขสุดท้ายในวันนี้นะครับเลขสุดท้ายในวันนี้เอาตัวเด่นก่อนนะไม่รังเลไม่รีรังเลยนะวันนี้นะเอาตัวเด่นเมื่อคืนนี้ก็ฝันดีนะเมื่อคืนนี้ก็ถือว่าฝันดีอยู่นะครับทุกคนจากที่ได้เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภแล้วก็ลง คลิปก่อนไปก็ไปฝันว่าได้ขนเนื้อหมูอะไรเต็มเลยนะก็อาจจะมีโชคกันนะทุกคนเนาะก็ลองเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภกันดู เลขที่มีเปอร์เซ็นต์มานะครับเลขที่มีเปอร์เซ็นต์มาในงวดนี้ก็ถือว่าไม่มากตัวนะครับแต่หลายสำนักก็ให้หลากหลายตัวกันไปนะเดี๋ยวลองมาดูที่พญาเต่านาคราชเรานะครับพญาเต่านาคราชเราอาจารย์ก็ยังจะมาสรุปเลขถ้าเลขเด่นเด่นหลักๆน่าจะมาก็คือหลัก5เด่นสุดมีอยู่2 2 2มีอยู่3ก็คือเด่น5เด่น7แล้วก็เด่น6นะครับนะเด่น7เด่น5เด่น6นะครับตัวที่เด่นสุดๆเลยตัวที่เด่นสุดๆในหลักตัวที่เด่นสุดๆในหลักก็คือเด่น7กับเด่น5นะครับเด่น7กับเด่น5ถ้า5ก็น่าจะมาล่าง7ก็น่าจะมาบนอะไรประมาณนี้นะครับทุกคนนะ หรือ5จะมาบนด้วยไม่แน่ใจ5อาจจะมาทั้งบนทั้งล่างก็ได้นะครับทุกคนเพราะฉะนั้นจึงลูด5ใครชอบลูด5นะครับไล่ไปเลยนะหลัก5 5เด่นสุดในงวดนี้มี51มี5มี51มี52มี56 57นะครับ58เด่นสุดในหลัก5มี52 56 58นะครับอันนี้เด่นสุดหลัก5นะครับเด่นรวมมี52นะครับ52 58 56 แล้วก็อันนี้คือเด่นหลัก5นะแต่ถ้าเด่นรวมจริงๆในเลขสำนักก็จะมี74 76 58 52 นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ อีกตัวหนึ่งที่มีเปอร์เซ็นต์มาอีกตัวหนึ่งก็คือ ไม่แน่ใจตัวนี้นะครับแต่เปอร์เซ็นต์มาก็ถือว่าสูงนะครับนะถือว่าสูงก็คือ32นะครับ32อันนี้คือตัวเด่นหลักๆนะครับแต่ถ้าว่าเปอร์เซ็นต์ที่จะมาแบบให้เห็นชัดเด่นชัดเลยนะครับที่แบบว่าเอาเทพเทวดาบอกอาจารย์ก็คือเลข76นะครับ76เพราะฉะนั้นอาจารย์ฟันหลัก5ฟันหลัก5นี้ฟันหลัก5คือฟัน52ฟัน52กับ ฟัน52นะครับถ้าหลัก5อาจารย์ฟัน52ถ้าหลัก7อาจารย์ฟัน76กับ74เด่นสุดๆมีอยู่3ตัวมี76 74นะครับนะใครอยากจะตาม75อีกก็ได้นะครับมี76 74แล้วก็52เลข3ตัวเป็น เลข3ตัวเป็น เลข3ตัวนี้เป็น174 174แล้วก็476แล้วก็785นะครับ เลขเด่น2ตัวคือ52นะครับอันเนี้ยเนี่ยมีเลขอยู่ประมาณนี้นะครับทุกคนนะเด่นสุดๆเดี๋ยวเราลองไปดูน้ำมนต์ว่าใครเห็นเลขอะไรเดี๋ยวอาจารย์จะให้ดูเลขน้ำมนต์อีกครั้งหนึ่งนะครับให้ดูเลขน้ำมนต์อีกครั้งหนึ่งแต่ถ้าเด่นสุดๆแล้วรู้สึกอาจารย์รู้สึกชอบนะครับนะแต่เมื่อคืนนี้ฝันว่าเลขมันออก948เมื่อคืนนี้ฝันว่าเลขออก948นะทุกคนนะแต่ไม่รู้ว่ามันเป็นเลขดังไหมบางคนบอกว่า48เป็นเลขดังนะแต่เมื่อคืนฝันว่าเลขออก เลขออกแล้วนะ948ว่างั้นนะครับนะแต่48มันก็เป็นมันก็ออกยากนะครับแต่มันก็ไม่แน่ไม่นอนแล้วครับเลขกลมๆเนาะนะ948มีเลข3ตัวมี948จับมาเลยฝันเมื่อคืนนี้948 174นะ476นะครับนะ476แล้วก็เลข2ตัวเด่นๆก็คือ52 56 76ก็ไปตัดอยู่ในนี้แหละครับเลขนะที่อาจารย์สรุปเด่นๆแต่ถ้าฟันเม็ดเดียวเลยนะออกไม่ออกไม่รู้นะครับทุกคนแต่ฟันเม็ดเดียวเลยคือ ฟันเม็ดเดียวเลยคือเลขบนฟันเม็ดเดียวเลขบนฟันเม็ดเดียวคือ เลขบนนี้มีเลขบนนี่3ตัวเนาะเลขบน3ตัวอาจารย์เอาเป็น3ชุดมี476 376แล้วก็948 2 ตัว 2 ตัวล่าง 2 ตัวล่างมี52 58 56หลัก5เน้นหลัก5 52 56 58นะครับทุกคนถ้าเป็นหลัก2นะครับแต่ถ้าว่าตัวอื่นจะมาตัวอื่นตัวเด่นที่จะมาก็คือ74นะครับ74นะเนี่ยอาจารย์ก็มีประมาณนี้เดี๋ยวไปดูเลขน้ำมนต์กันทุกคน นะดูเลขน้ำมนต์นี่ครับเลขน้ำมนต์ เลขน้ำมนต์ของเราเห็นไหมครับ เห็นเลขน้ำมนต์ไหม เห็นเลขเดี๋ยวให้ดูเลขน้ำมนต์ชัดเจนเนี่ยครับเลขน้ำมนต์เห็นเลขตัวไหนคุณยาย
คุณยายเห็น76
76
แล้วก็52
52
8
528โอ้มีใช่ครับทุกคนเลขน้ำมนต์มี528นะทุกคนอย่าลืมนะเพราะว่าเลข528 825เนี่ยตรงกันกับแม่อุทัยเทวีตรงกันกับ ที่ตรงกันกับที่ พระธาตุนาดุลตรงกันกับที่ คำชะโนดนะครับทุกคนนะ นี่ครับนี่ครับนี่ครับ825 528นี่ครับทุกคนนะเอา825 28ไว้ด้วยนะ76เด่นๆเลย นะครับวันนี้ใส่ไปเลยนะ76นะรวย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 งวดนี้ครับทุกคนรวยรวย76 52นะครับอันนี้มี68อีก ร่ำรวยครับร่ำรวย งวดนี้ครับร่ำรวยเม็ดเดียว76กับ
สวยนะ
52 รวย